สวัสดีครับตี๋เล็กสายมันครับผม ตอนนี้ก็เดินทางมา ถึงบริเวณ รถขายกับข้าวนะครับ หรือว่าแคมป์ที่พักของทีมงาน สายล่องพิบูลครับ เอาเฟืองท้ายมาส่งครับ นี่ครับ ก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อยครับ ทีมงานกำลังกินข้าวกันอยู่เลย กำลังอร่อยกันเลยครับ เห็นยังล่ะ กินข้าวไป
กำลังจะกินครับ
โอ้กำลังจะกินพอดีเลย
เอามาได้สองร้อยเท่าไหร่สองร้อยสามสิบ
เที่ยงกับบ่พากันเช้า
ฮะ
กันแมคโครได้จอดหนี้ลงมากินข้าวไปยังวะ
จอดแล้ว
เดี๋ยว
เมื่อกี้ผมจะไปเอาเลยผมหันเห็นมอเตอร์ไซค์
เสมียนกับบ่กินข้าวตีเสมียนอยู่พุ่น
รถไมคโครเก้าสิบ
ครับโอ้ไม่ไอ้ที่แรกก็คิดว่าวิ่งบนไอ้วิ่งถนนกัน
เออแต่ว่าบ่ย้อนให้รถดำ
โอ้ยอะไรรถดำ
ว่าใส่ดินมันจอดละมั้งว่ะก็ไม่รู้ว่าวิ่ง
อ่า
สอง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 สาม
ใส่ของเจเนาะ
ของเราสองสี่ ตายเป็นตาย
เอาเจส
มา
น้อยน้อย
ผลงานชิ้นโบแดง
มาเสียตีกินข้าว เจ้าจะเสียธุระให้ข่อยได้ไปมากินข้าวสดน้ำข่อยเนี่ยจักมือ ว่านกับ
วันนี้ได้อะไรกินเอ่ย
เกาเหลา อาหารประจำของทีมงานรถดำทั่วๆไปของสุรินทร์และบุรีรัมย์
เดี๋ยว
ทั่วๆไป
อุบลนี่ตำบักหุ่งปิ้งไก่
อืม
ไป
มีไก่ย่างวิเชียรบ่อยู่บน นะ
โอ้ยอยู่ใส่มันก็มีดอกเชี่ยน่ะ
ลาบอุบลก็มี
พากันเทใส่นี่เทในบ้านหรือว่าเทซีเล่น
อยู่วิเชียรน่ะ
เท
ที่ไทย
ในบ้านเทร้านเจแกตครับ
ที่ข้างวัดอ่ะไอ้ตรงโล่งๆอ่ะ
ร้านเจแกตร้าน
อ๋อของเจแคทนะ
อืม
โอ้ สบายได้ตัวนี้
สบายสาย
โอ้ดำเอาดำเอาเลยเหรอ
สบายเลยไปกลับเจ็ดเจ็ดโลกว่าเนาะ
เจ้
บัดเบิ่งบางเช้าดิโอ้
แต่เครื่องไม่
โอ้ไม่โคตักว่าทันคนเดียว
เครื่องเขาถอดออก
เล่นใกล้ๆนะ
เครื่องแปด
ไปกลับเจ็ดโลเลย
อันนี้เฟืองมัน ไอ้ที่แตก
ได้เอาที่แตกเอากลับแปดแปดสี่หนึ่งเนาะอันเก่าตัวนี้ได้แปดสามแปด
แปดสามแปดทั้งไข่ทั้งไข่แปดสามแปด
สำคัญน้องหอยกับแปดสามแปดด้วยกัน
เครียดอยู่เครียดอยู่ไป
นี่ละแลนดี
ไปเบิกเงินเติมมันก็ยังต้องเป็นนางขาเจ้าของรถ
ตื่นได้ลองได้
เออ
อยู่โอ้ยแต่
หมอความว่าใส่ ใส่เก่าไปเลยเก่าสามเก่าพอดี รถข่อยนะ
โอ้บอกมันว่าบักข่อยค่อยหวานน่ะนะ
อืม
บักกระดอถอกบอกบอก
<laughs>
เอิ้นข่อยบักค่อยหวานเหรอ ระวังนะอยู่กับมันนะมันร้ายนะไอ้นี่นะไปที่ไหนมันเร็วแล้วนะ
ไอตัวท็อป
แม่นอีหลีเหรอ
ไอ้ตัวท็อปมันเหรอ
เออแม่นอีหลีเหรอคิดว่า
บอกไปตัวทีตัวแดง
เอาตัวท็อป
ตัวท็อปมันเอิ้นข่อยแต่บอกตัวท็อปเหรอบอกค่อยหวานเอิ้นข่อย ตัวท็อปมันวะ
โอ้ไงหลัง
ฟังฟังพุ่นเป็นไหนหูข่าวบ่
ชื่อลินกลับมากิน อะไร
โอ้เสียตินมานี่บ่
อยู่ต้องข่อยนั่นแหละ
รถฟอร์ดบ่
เออ
ฟอร์ดเขาบ่
นั่งรถข่อยท้องทำเกี่ยว
อ๋อแกเออเห็นเห็นแกลงคลิปอยู่มันแจ้งเตือนอยู่ยังไม่ได้กดดูไม่เจอกันนานเสียบอย ชื่อคลิปเขา
เก็บมาลงมาชั่ว
เอาละครับ
แสดงว่าแลนพาบ้านที่สนิท
นั่งล้อมวงกันครับ ถ้ามองมาจากถนนก็จะว่าเล่นไพ่ไฮโลนะครับไม่ใช่นะครับ นี่กับข้าวมื้อนี้ ทีมงานแต่ละคนนี่
อย่าให้ผมนอนร้องไห้อีกเด้อ
อ้วนๆทั้งนั้นอุดมสมบูรณ์
ตายาย
ตอนมันคะแนนได้อยู่
จากหน้าหนึ่ง
เกาเหลาต้มปลาต้มหมู
ไอ้ บ่อนั่นบ่อน้ำตาลไม่ต้นน้ำตาลมาไว้ให้ เป๊กหน่อย
เออเนาะไปเอามาเลย
อืม
เป็นหยัง
สั่งมาจากเอาโลกน้ำตาลมาตั้งอยู่นี่ไปเป็นยัง
เรากินหวานสิ
เอาไปจดซื่อ
เอ้าเพื่อด้านนี่เจ้าของเราไปใส่ล่ะ
ๆนี่เจ้าของ
โอ้เจ้ามาดูแล
อืม
นอกจากขับรถแล้วไม่พอครับ
ต้องดูแลหมาด้วย
หนึ่งอีกหนึ่งหน้าที่ มันซื้อยังเกาะ
ผมผมกับกูซื้อกันแหละ ผมก็จะมึงมันนี่มึงมันนี่
<laughs> อ่าระหว่างทีมงานกินข้าวครับเดี๋ยวเรามาเดินดูกันก่อน มาเดินดูบรรยากาศกัน เติมพลังเสร็จก็จะได้เอาเฟืองท้ายมาใส่แล้วครับ นี่ทวนความจำนิดนึง ตัวนี้ก็ สาเหตุนะครับที่ เฟืองท้ายมัน เกิดการเสียหายก็คือลูกปืนนะครับ ลูกปืนเชื้อดอกจอกแตก ร่วงลงไปกระจุยกระจายไปบด เดือยหมูไปบด จานบายสีนะครับ ได้รับความเสียหายเยอะเลย รวมถึง รวมถึงเชื้อดอกจอกด้วยนะครับ นี่ร่องรอย มันแตกปุ๊บ มันก็แกว่งแกว่งมาถูเผา ยังไม่ได้ เอ่อ สอบถาม หรือว่าสัมผัสกับ รถที่เขา ทำวาล์วซิ่งสปริงโตไป นะเมื่อวานเมื่อวานก่อนนี้ครับ ก็มีน้องมะนาวคันนี้ แล้วก็เดก้าสีขาวครับเจ้าออนิว แล้วก็ม้าขาวพี่อ้ำ นะครับพี่อ้ำด้วยคันหนึ่ง แล้วก็รถแบ็คโฮ สำหรับการทำ วาล์วซิ่งสปริงโตโดยช่างโมด จากจังหวัดนครปฐมครับ เห็นเสียบอย ไลฟ์สดเนี่ยบอกว่า คันเร่งเนี่ยแตะไม่ได้เลยครับ แตะเป็นพุ่งเลยครับ ยังไม่ได้ยังไม่ได้เห็นกับตา นี่ อากาศค่อนข้างร้อนวันนี้ครับ โชคดีว่า ตรงนี้จะเป็น ป่าไม้ พอมีร่มอยู่ แต่ว่าใบนี่ก็ร่วงหมดแล้ว แต่ก็ยัง พอมีร่มที่จะได้ หลบ หลบแดด นะครับคลายร้อนกันอยู่ เอาอิ่มแล้วบ่ ฮะ
ฮะ
อิ่มแล้วบ่
กินแล้ว เอา ข่อยก็คิดว่าแหวนมันเสียไปใส่
เขาบอกแหวนไม่เห็นตัวหนึ่งหาจนเนี่ยที่มันได้ช้าก็เพราะว่าแหวนตัวนี้น่ะไม่เจอตัวหนึ่ง
โอ้เนาะ
หาไม่เจอเลย
ตอนนี้ก็เสียดายก็แทนที่สิใส่ตัวเก่าให้ข่อย
ก็มันมาเป็นชุดเขาก็เลยเอาของใหม่ใส่ให้เลย ตัวนี้เราก็เก็บไว้เป็นอะไรได้
เนาะ
จานบายสี แปดสี่หนึ่งแตกจัดแปดสามแปดเข้าไปนะครับ
จวดเป็นจวดบัดนี้
เดี๋ยวรอ กำลังพลรับประทานอาหารเสร็จ จะมายกไปใส่นะครับผม ตอนนี้ก็พักเบรกไว้เท่านี้ก่อนครับเดี๋ยวรอทีมงานกินข้าวเสร็จ เราจะมาดูติดตาม ผลงานกันต่อ นะครับในรอบต่อไป
เราจะไปใส่อีกเนี่ย
เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ